เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
ต่อเนื่องกันเลยแล้วกันค่ะสำหรับข่าวของครอบครัวนี้นะคะ คุณฟลุค เกริกพล
อืม
เราทราบดีอยู่แล้วเนาะว่าเร็วๆที่ผ่านมานี้เนี่ยคุณฟลุคก็ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ นั่นก็คือลูกกับทางคุณนาตาลีนะคะเจวรานนท์นั่นเองค่ะ
อืม
แต่ว่าโอ้โหพอระยะเวลาห่างไกลกันเนี่ยนะคะ อย่างลูกอย่างคุณอาชิเนี่ยนะคะ ที่ไม่ได้เจอกันเนี่ยพ่อฟลุคก็เลยบอกโอ้คิดถึงลูกอ่ะก็ยังไงดีก็เลยมีการมาโพสต์รูปนะคะ
ค่ะ อ๋อ
บอกว่าต้องเว้นระยะห่างหลังรักษาโควิด -19 จนหาย ล่าสุดคุณพ่อก็ทนความคิดถึงไม่ไหว รีบไปหาลูกชายถึงที่บ้าน พร้อมกับโพสต์ภาพคู่แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าคิดถึงนะคะ แล้วก็แท็กไปที่
อืม
อาชินั่นเองนะคะ ไม่ไหวละไปหาดีกว่า
ค่ะ
ไม่เจอตั้งนาน ตั้งแต่เป็นโควิดการรักษาระยะห่างกับลูกนี่ พ่อทำใจลำบากมากเหลือเกิน
อืม
แล้วก็ love you and miss you my baby boy นะคะ
อื
ทีนี้ค่ะพอมีการโพสต์ภาพนี้
ม ค่ะ
ชาวเน็ตอีกแล
ยัง้ไงยังไง
วนะคะก็ได้มีการมาคอมเมนต์ใต้ภาพบอกว่าขอบคุณนะคะ ที่ยังคิดถึงอาชิ
เอา
เห็นแต่โพสต์แต่ลูกสาวขอบคุณค่ะ
เออ เอา <laughs> เออ
ซึ่ง พ่อฟลุคก็ยังไม่ได้มีการตอบโต้อะไรนะ
จ้ะ
กลับไปแต่ว่าชาวเน็ตคนอื่นๆก็ช่วยอธิบายว่าพ่อฟลุคเขารักน้องอาชิมากนะ
เอ
อีกอย่างน้องนาตาชาก็เพิ่งลืมตามาดูโลกได้ไม่กี่เดือนยังไงพ่อก็ต้องรักลูกชายเท่าเดิมอยู่แล้ว
อ
คือ
งงนะ
ฉันชอบตรงคำว่าขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณแทนล่ะ
ถามว่าการที่คุณฟลุคคิดถึงลูก
เออ
แล้วไปหาลูก
เออ
มันสร้างเรื่องราวอะไรให้กับในชีวิตของป้าที่มาขอบคุณเขา
คิดแทนเขาไง
ขอบคุณนะคะ
คิดแทนอาชิคิดแทนอาชิไงแต่จริงๆอาชิกับพ่อกับครอบครัวไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอก
ใช่
เอาจริงๆคุณขาเขาก็รักกันเหมือนเดิม
แต่ต้องบอกว่าบางทีเนี่ย โมเมนต์ของการที่พ่อลูกหรือยิ่งคนที่เขารักกันหรืออะไรเงี้ยหรือว่าชีวิตในครอบครัวรายละเอียดต่างๆเขาอะเขาก็ไม่ได้อัพสู่โซเชียลตลอดเวลาอะไรเงี้ยหรือบางทีแบบเขาอาจจะวิดีโอคอลคุยกับลูกคุณอยู่ตลอดอะแต่ไม่ได้มาอัปเดตให้ในแบบว่าชาวเน็ตเห็นก็หาว่าเขาแบบว่าลืมลูกแล้วมีลูกใหม่ลืมลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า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  เออ เออ เออเออเอออะไรอย่างนี้นะอ่ะ
ก็เลยต้องมีคำว่าขอบคุณนะคะ
อ่ะ <laughs> นะอ่ะนำมาฝากกันมันก็มีแบบ moment แบบนี้คุณผู้ชม